เราก็มาแปลงนี้นะจ๊ะ นี่ แปลงนี้จะเป็นกล้วยไม้ในสกุลชอมโบเกียนะจ๊ะ ชอมโบเกียก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายชอบแสง ชอบแสงนะจ๊ะ ก็ตัวนี้บ้านเราเนี่ยน่าจะเรียกว่าสากกระเบือ ที่เรียกว่าสากกระเบือเพราะว่าอะไร เพราะว่าลำเขาใหญ่เหมือนสาก สากตำ ก็เลยว่าสากกระเบือ เป็นกล้วยไม้พันธุ์อเมริกาเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วเขาจะให้ดอกเป็นช่อยาวแบบนี้เลยนี่ดูช่อเขา นี่ ช่อเขายาวและดอกเขาน่ารักนะ นี่คือดอกเขา เขาจะงิง ดอกเขาจะงิงหยิกหยิก ถ้าไม่แสงไม่แดดดอกเขาไม่ออกนะคะ นี่ ดอกน่ารักมาก ดอกน่ารักจริงๆ แต่ว่า มีแต่ ดอกเขามีกลิ่นสาบ คือมันไม่หอมมา แต่มันว่ามันเป็นกลิ่นสาบ เลยงงมาก แต่เอาดีคือเราก็ดูความน่ารักของเขาอย่างเดียวก็พอละ อย่าไปดมเขามาก เดี๋ยวลืมบอกชื่อวิทยาศาสตร์เลย เป็น Schomburgkia tibicinis นะจ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือสะกดผิดยังไง ก็ค่อยไปดูชื่อที่ถูกต้องหน้าคลิป เนี่ย ไม่โฟกัสอีกแล้ว โอเค ไปตัวอื่น